ขาดทุนให้ถือไว้กำไรให้รีบขายในการเทรดในการซื้อขายกันอันหนึ่งที่ได้ยินอยู่เสมอๆเลยว่าซื้อพวกนี้ไม่เป็นไรเพราะถ้าขาดทุนเราไม่ขายแล้วก็ยังไม่ขาดทุนมันจะติดดอยก็ช่างมันเดี๋ยวมันก็สักวันหนึ่งก็คงปีนกลับขึ้นดอยเองบางตัวนี่ก็หาดอยขึ้นไม่เจอแล้วก็มีนะฮะส่วนกำไรให้รีบขายว่าก็มีกำไรก็ขายมาจะได้แบบรู้สึกว่าประสบความสำเร็จนะเป็น small reward อะไรปรากฏว่าพอขายไปปุ๊บโอ้โหราคาพุ่งทะยานอีกอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งแต่กำลังอยากจะพูดถึงเรื่องอันหนึ่งที่เป็นกับดักนะในการลงทุนรวมถึงกับดักในการใช้ชีวิตของคนจำนวนมากบนโลกใบนี้ฮะนั่นคือกับดักที่เรียกว่า sunk cost fallacy คนเรามักจะติดกับดักค่าใช้จ่ายที่มันจมไปแล้วก็พยายามที่จะหาวิธีคิดอะไรมาอย่างที่บอกยังไม่ขายก็ยังไม่ขาดทุนแต่ว่าถ้าเราเอาตรงเนี้ยมาใช้กับชีวิตจริงด้วยเนี่ยเราจะจมกับอะไรฮะถ้าไม่พูดถึงตัวเงินเราอาจจะไปจมกับเรื่องของการลงแรงลงเวลาหลายโปรเจกต์นักเรียนนักศึกษาลงแรงลงเวลาหรือคนทำงานเองนักธุรกิจเองลงแรงลงเวลาหรืออาจจะลงทุนด้วยนะเปิดร้านกาแฟเปิดร้านขายข้าวแกงเปิดอะไรปรากฏว่ามันจมไปแล้วอะมันเกิด sunk cost ไปละเป็น cost ที่จมไปละเราก็เลยให้ความสำคัญกับตัวเงินทุนแรงแล้วก็เวลาคือกลายเป็น bias ที่ทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจที่บอกเฮ้ยก็ในเมื่อตัดสินใจผิดพลาดเช่าทำเลนี้ไปแล้วแต่ไม่ใช่ก็อาจจะต้องยอมให้เขายึดเงินมัดจำยึดเงินค้ำแล้วก็ย้ายทำเลใหม่ดังนั้นครับลองดูฮะเรื่องของ sunk cost fallacy เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง mindset ที่จะต้องแก้